สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้พามาที่ ยูฮอตพอตสาขาเดอะคริสตัล พี ที ที ชัยพฤกษ์แห่งนี้ครับ บรรยากาศร้านจะทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนได้อยู่ในโรงเตี๊ยมที่ประเทศจีนเลยล่ะครับ ที่นี่เป็นร้านสุกี้ที่เกิดจากความชอบรับประทานอาหารจีนตำรับเซี่ยงไฮ้ของเจ้าของร้าน และเกิดความประทับใจกับสุกี้สูตรเซี่ยงไฮ้เพราะดีต่อสุขภาพครับ จึงนำสูตรสุกี้มาจากเซี่ยงไฮ้และประยุกต์รสชาติจนถูกปากคนไทย ส่วนน้ำจิ้มของเขาก็เป็นสูตรเฉพาะจากเชฟหนุ่มกระทะเหล็กเมนูสุกี้มีให้เลือกมากมาย อย่างบะหมี่หยกที่มีสีมาจากใบเตยแท้ นุ่มหอมทำวันต่อวัน เส้นหมี่และเส้นหมี่ไข่ก็นำเข้ามาจากเซี่ยงไฮ้โดยตรง ลูกชิ้นกุ้งมังกรที่รับประทานแล้วจะกรุบกรอบ ลูกชิ้นลาวา ลูกชิ้นกุ้ง ปลา และซีฟู้ดก็มี ที่สำคัญผลิตภัณฑ์หมูทั้งหมดของที่ร้านเป็นออร์แกนิกครับ ส่วนที่เด็ดเคล็ดลับของยูฮอตพอตหรือเหยาหัวกั้วที่แปลว่าสุกี้ยอดเยี่ยมนั้นจะอยู่ที่อะไรตามกูรูอาหารอินเตอร์คุณหรีดและพิพันธ์ไปพิสูจน์กันเลยครับ
เช้านี้อร่อยเลิศแบบคล่องคอหรีดอยู่ที่ร้าน You Hot Pot Cuisine และท่านนี้คุณทวีโล่สุวรัตน์กรรมการผู้จัดการของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณโจค่ะความพิเศษของ You Hot Pot
ร้านยูฮอตพอตเองเนี่ยจิ้มจุ่มมีทั้งหมดสามน้ำครับน้ำแรกคือน้ำน้ำใส
อืม
น้ำใสเนี่ยเราทำมาจากหอยเชลล์กับเห็ดหอม
ว้าวค่ะ
นำมาเคี่ยวกันห้าชั่วโมงอย่างต่ำน้ำซุปที่สองคือน้ำซุปต้มยำครับน้ำที่สามเป็นน้ำซุปยาจีนครับ
แล้วมีอะไรมั่งที่จะจิ้มลงไปค่ะ
ครับหลักๆที่เรามีก็คือบะหมี่หยกซึ่งบะหมี่หยกเนี่ยเราทำวันต่อวันและกลิ่นจะหอมใบเตยเพราะเราไม่ใช้ไม่ใช้สีเลย
อืม โอ
เราใช้ใบเตยเป็นตัว้ทำ
นอกจากบะหมี่หยกแล้วมีอะไรอีกค่ะ
ครับผมเรานำเส้นหมี่นำเข้ามาจากเซี่ยงไฮ้โดยตรงก็คือเส้นหมี่ไข่เซี่ยงไฮ้แล้วก็เส้นเล็กไข่เซี่ยงไฮ้ครับส่วนวัตถุดิบอื่นๆเนี่ยก็จะมีลูกชิ้นกุ้งมังกรลูกชิ้นกุ้งเกี๊ยวปลาปลาสวรรค์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีแผ่นปลาซีฟู้ดรวมถึงผลิตภัณฑ์หมูทั้งหมดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกทั้งหมดส่วนน้ำจิ้มของทางร้านยูฮอตพอตก็มีอยู่สองน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มแรกคือน้ำจิ้มหม่าล่า
ค่ะ โอเค ค่ะ อืม อีกน้ำจิ้มหนึ่งค่ะ
น้ำจิ้มตัวที่สองเป็นน้ำจิ้มยูครับ
เป็นไงคะโอ้โหขอบอกเลยว่า ทุกทุกเมนูที่ You Hot Pot Cuisine ไม่ใช่อร่อยธรรมดาแล้วล่ะค่ะ การันตีความอร่อยว่าอร่อยเลิศค่ะ
อร่อย เลิศครับ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ ยูฮอตพอตสาขาเดอะคริสตัล พี ที ที ชัยพฤกษ์จากถนนแจ้งวัฒนะ ข้ามสะพานพระรามสี่เข้าสู่ถนนชัยพฤกษ์ยูฮอตพอตอยู่ติดกับปั๊มน้ำมันปตทภายในโครงการเดอะคริสตัล พี ที ที ชัยพฤกษ์ชั้นสองครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอาหารเพื่อสุขภาพในวันนี้ประโยชน์ของเกากี้อันดับแรกเลยมีสาร antioxidant ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระมีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มถึงห้าร้อยเท่าประโยชน์เห็นเด่นชัดเลยหนึ่งบำรุงสายตาสองช่วยทำให้เบาหวานของคุณนั้นไม่มากเกินไป และข้อสุดท้ายคือบำรุงตับวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ